ชาวราศีพิจิกมีข่าวดีในเรื่องของการเงินการทองที่ราคาชาวราศีพิจิกก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่16พฤศจิกาย,ยนจนถึงวันที่15ธันวาคมที่ราคาที่ราคาเอาใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เทพก็มีตรงนี้แอดไลน์เข้ามาที่ราคากดเข้าไปกดเข้าไปอา้าวว่ากันตามนี้สําหรับชาวราศีพิจิกได้อิทธิพลจากไพ่ สามเหรียญขึ้นมาหมายความว่าหมายความว่าจะมีในเรื่องของการเงินใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานพิเศษไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอมีการแนะนําในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้ที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกอาจจะรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะตัดสินใจอยากจะลงทุนก็จริงแต่ไม่กล้าไม่กล้านะเพระเาะฉะนั้นเพระเาะฉะนั้น ภายใน15วันนี้ที่อาจารย์กำลังทำนี้ทำนายอยู่ขอให้ชาวราศีมุ่งไปเรื่องของการหาความรู้ใส่ตัวในศาสตร์นั้นๆอย่างเช่นถ้าชาวราศีพิจิกอยากจะเป็นหมอดูก็ให้ศึกษาตำรับตำลานในเรื่องของการพยากรณ์ถ้าชาวราศีพิจิกอยากจะขายของในออนไลน์อยากจะทำธุรกิจในสื่อโซเชียลใช้อินเทอร์เน็ตมาเป็นเครื่องมือก็ขอให้ เริ่มลงมือทำได้เลยที่ะขาไพ่สรุปของชาวราศีพิจิกเป็นไพ่อัศวินไม้ทาหมายความว่าผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้มีความสามารถในเรื่องของการค้าการขายเก่งในเรื่องของการเจราจาต่อรองเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้อ่ะว่ากันต่อไปชาวราศีพิจิกก่อนหน้านี้จันบอกเลยว่ารู้สึกโดดเดี่ยวบางครั้งบางข่าวอยากจะหาที่ปรึกษาก็ปรึกษาไม่ได้หันไปทางซ้ายอ้าวไอ้เฮียดูบอล หันไปทางขวาจะปรึกษามเมียนหน่อยตัดเล็บอยู่ไม่ว่างอ่ะฉะนันไปดันถ้าเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ไม่โอเคให้โทรหาหมอหมอดูอ่ะแล้วอาจารย์เออเกริ่นนิดนึงได้เปลี่ยนโลโก้ช่องเป็นหกเอเจ็ดนะ มังกร789เขาเรียกว่ามังกรแห่งแห่งบารมีอำนาจ <c oughs> ว่ากันตามนี้ไหนกไหนก็ว่ากันถึงเรื่องของการเรื่องของงานแล้วชาวราศีพิจิกอาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ถึงจะมีงานเข้ามานะถึงจะมีงานใหญ่เข้ามาถึงจะมีงานขนาดกลางเข้ามาขนาดเล็กเข้ามาขอให้มีความรอบคอบเป็นแบบนี้นะฉะนั้นให้รอบคอบในเรื่องอะไรบ้างลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารหรือถ้าเราเป็นลูกน้องบริวารก็ขอให้ดูอารมณ์ของหัวหน้าดีๆในช่วงนี้ถามว่าจะมีการไฟารือจะเด็บจะมีการไฟหรือเปล่าในช่วงนี้อาจจะมีการไฟกันในเรื่องของการใช้คารมคมขายฮะเพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีพิจิกจงตั้งสติ กระเป๋าสาางสั่งรวยสุทิชยารุ่นขาสิ13,900บาทจากปกติ19,000บาทและรุ่นรีเมียม2 9 7 0 0บาทตีดีตั้งสติหมความว่าไงก็คือตั้งนายอาจจะบ่นมา10กว่าคำชะลอสักสาวินาทีเอ๊นายมันกำลังสื่อสารอะไรอยู่ว่าออมเขาไม่ได้ด่าเราเขาชมเราอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เรามีแรงกิริยากลับมาแล้วปฏิกิริยาเราตอกลับไปโดยทันทีมันจะไม่มีสติไม่มีสตางค์เพราะฉะนั้นขอให้ระวังในเรื่องของความคิดบางครัาาง้งคราวได้รับสารในอย่างเึ่งตีสารไปอีกอย่างหนึ่งทําให้เกิดความเข้าใจผิดกันเป็นไปไม่นะ่ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ทําอะไรค่อนข้างจะชัดเจนเป็นคนชัดเจนอื เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะเป็นคนที่มีเพื่อนแยะแต่ในทางกับการชาวราศีพิจิกก็มีคนที่อิจฉาค่อนข้างแยะเพราะอะไรเป็นคนที่อยู่ตรงไหนก็มักจะโดดมักจะเด่นอยู่ตรงนี้อยู่ไปอยู่มาถึงจะไม่ถนัดก็สามารถที่จะทําจนสําเร็จได้อาจารย์บอกแบบนี้นะเพราะฉะนั้นมีเขาเรียกว่ามีความสามารถหลาย,ลายด้านชาวราศีนี้ใครก็แล้วแต่ที่กําลังคิดร้ายกับชาวราศีพิจิกคิดไม่ดีกับชาวราศีพิจิกสุดท้ายจะแพ้พ่ไปโดยที่ไม่ต้องทําอะไรเลย อาจารย์ว่าแบบนี้อ่ะเอาเป็นว่าใครที่คิดไม่ดีเดี๋ยวสุดท้ายจะกลับมาเคารพยบย,ยงชาลราศีพิจิกพิจิกครับพิจิกครับผมขอโทษครับหนูขอโทษครับหนูขอโทษเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปต่อร้อต่อเถียงนิ่งๆเข้าไว้จะได้รับชัยชนะแล้วชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีอิทธิพลกับคนหมู่มากหมายความว่ายังไงหมายความว่ายังไงขณะที่เกิดมาขณะที่กําลังจเจริญเติบโตขึ้นมาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองตัวเล็ก,ต,ลกตัวน้อยแต่ชาวราศีพิจิกจะค่อยๆเก็บ สะสมประสบการณ์จนจนทุกคนยอมรับชาวราศีพิจิกนะให้แน่ใจไว้ไว้เลยนะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยยังไงก็ประสบความสําเร็จอย่างแน่นอนอาจารย์ว่าแบบนี้ในเรื่องของการวางแผนเรื่องของการงานชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตัดสินใจหุนหันพลันแล่นหุนหันพลันแลน,นะเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาขอให้จับโอกาสก่อนนะดีไม่ดีค่อยว่ากันแล้วดูซิว่าเทรนด์มันมายัางไง ให้ทําอะไรตามกระแสอย่าสวนกระแสว่าแบบนี้นะว่าแบบนี้อ่ะว่ากันต่อไปในเรื่องของการเรื่ององ,งานแล้วให้ระวังคนรอบตัวระวังจะพูดให้ผิดใจ,จกันอ่ะพวกนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาเป็นว่าในเรื่องของการเรื่องงานชาวราศีพิจิกได้อิทธิพลของไพ่สิบไม้เท้าขึ้นมาหมายความว่าชาวราศีพิจิกจะมีงานใหญ่เข้ามามีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามานะแล้วส่งผลในเรื่องของการเดินทางด้วยการทํางานครั้งนี้ชาวราศีพิจิก จะต้องเดินทางชาวราศีพิจิกได้อิทธิพลจากไพ่อะไรไปเลยไพ่อัศวินไพ่อัศวินหมายความว่าคนคนนี้จะต้องทํางานเขาเรียกว่าไม่ถึงขน,นาดถูลูดถูกังแต่เป็นการทํางานที่มีการเดินทางนะในช่วงนี้อาจจะต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน จะไม่ค่อยได้อยู่เป็นที่เป็นทางแล้วถามต่อไปว่าอาจะรย์เอาจารย์เทถ้าผัวหนูมันออกไปทํางานข้างนอกมันจะมีกิ๊กหรือเปล่ามันจะมีกิ๊กหรือเปล่าไม่มีอาจารย์ไทยว่าไม่มีนะเพราะฉะนั้นมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาหมายความว่าที่มันติดกับไพ่อัศวินเนี่ยหมายความว่าถึงจะอยู่กันคนละประเทศนะผัวอาจจะไปอยู่ที่เกาหลีเหนือนะเมียทางานอยู่ที่เมืองไทยแล้วรู้สึกว่ามีความกังวล ว่าเอออาจารย์เทพอาจารย์เทพผัวหนูเนี่ยมันจะเอาหำไปถูไอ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 อ่อซอยยองยองหรือเปล่าไม่ไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้แน่นอนไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักความใคร่ใครที่มีคู่ใครที่มีใครที่มีเอ่อเรือนอยู่แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องนี้อาจารย์บอกว่าถ้าไพ่สองตัวขึ้นมาหมายความว่ามันมันยังโอเคอยู่มันยังโอเคอยู่นะเอาเป็นว่าในเรื่องของการงานจะส่งผลกระทบในเรื่องของการที่เราจะได้ ไม่ค่อยได้เจอกันในครอบครัวอ่ะจันว่าแบบนี้แล้วชาวราศีพิจิกมีไพ่สีเหลืยงขึ้นมาหมายความว่าในช่วงเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องควบคุมการเงินให้ดีวะ่ะนะบางครับมังค่าวเ,เข้ามาเข้ามาเงินเดืนเข้ามาปิ้งเข้ามาแล้วสี่หมืนอีกสานาทีต่อมาเหลืออยู่7จ็สาสบห้าบาทเปแบบนี้นะค่าบานมาแล้วอ่า ค่ารถมาแล้วลูกๆค่าเธอม,มาแล้วมันเป็นแบบนี้นะมันเป็นแบบนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังในตอนนี้ถ้าการวางแผนในเรื่องของการเงินขอให้แมนอะไรก่าเมนเนจดีๆเมนเนจในเรื่องของการเงินดีๆหมุนให้ดีๆถามว่าหมุนแล้วดีั้ยถ้าเราสามารถควบคุมการเงินได้อาจารย์บอกว่าชาวราศีพิจิกจะเดินไปอย่างสบายใจอาจารย์ว่าแบบนี้เลยอะว่าแบบนี้และการส่วนในเรื่องของอลูกหลานบริวารในช่วงนี้ชัก ฮรี่คืออะไรแฮรี่คืออาหารเสริมบำรุงร่างกายผู้ชายใช้เสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศสําหรับผู้ชายโดยเฉพาะซึ่งช่วยให้ชีราขาของคุณกลายเป็นสามีใหม่ได้ในทันทีหลังทานชาวราศีพิจิกอาจจะมีการทําบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการทำธุรกิจอาจจะอยากได้อยากได้ลูกน้องเก่งๆอยากได้คนฝีมือดีๆเพราะที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกได้ลูกน้องก็ได้ลูกน้องไม่ดีไม่ซื่อสัตย์คดโกงเป็นแบบนี้นะ แต่ถามว่าในช่วงเนี้ยถ้าหนูจะรับลูกน้องเข้ามาใหม่รับลูกจ้างเข้ามาใหม่เด็กๆเ,เหล่านั้นจะเป็นคนดีหรือเปล่าเป็นคนดีเป็นคนดีนนดบอกแบบนี้เลยนะแล้วในส่วนในเรื่องของความรักอ่ะเดี๋ยวก่อนสุขภาพก่อนสุขภาพสําหรับชาวราศีพิจิกใครที่มีความกังวลในเรื่องของสุขภาพอยู่ นะหรือใครที่มีความกังวลวายชราเทพหนูเนี่ยถ้าเกิดหนูไปทํานมมาแล้วท่านทำนมเนี่ยนมมันจะพังหรือเปล่านมมันจะพังหรือเปล่าหน้าหนูเนี่ยมันจะเย็นขึ้นหรือเปล่าในช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ขอให้เลื่อนในเรื่องของการทำสายกรรมไปก่อนนะถ้ามันมีไพ่ดาบอยู่ในตําแหน่งของสุขภาพอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ถ้าว่ากันถึงในเรื่องของหลักการพยากร์อาจจาะต้องบอกว่า อิทธิพลของไพ่เหล่านี้มันบอกว่าช่วงนี้ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นขอให้เลื่อนออกไปก่อนเลื่อนออกไปอย่าพึ่งใหญ่อย่าพึ่งโตนะใครอยากกระทำจมูกใครอยากกระทำนมใครอยากจะเสริมคางพวกนี้วางไว้ก่อนแต่ถามว่าจะได้ถ้าสักคิ้วหน้าหนูหนจะเบี้ยวเบาสักคิ้วอะไรพวกนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นการเสียกรรมอ่อนๆได้อยู่แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการผ่าตัดใหญ่ องผ่าต้องดึงทุกเนี้ยขอให้ขยับไปก่อนนะเลือกไม่ดีเท่าไหร่ว่าแบบนี้แล้วกันสําหรับชาวราศีชาวราศีพิจิกก็ถือว่าไพ่ขึ้นมาค่อนข้างดีมากอาจารย์บอกแบบนี้นะแล้วใครที่มีลูกมีหลานใครที่มีลูกมีหลานแล้ววางโครงการว่าอาจารย์เทพหนูกําลังจะโอนทรัพย์สินมรดกให้กับลูกจะโอนในเรื่ององธุรกิจให้กับลูกแล้วลูกหนูลูกของผมจะสานต่อได้หรือเปล่า อีกในหนึ่งหมายความว่าชาวราศีพิจิกที่มีลูกมีหลานแล้วมีความกังวลว่าอาจารย์เทพอาจารย์เทพลูกหลานหนูเนี่ยมันสามารถที่จะปกปักรักษาธุรกิจนี้ไปได้หรือเปล่าอาจารย์บอกได้เลยว่าชาวราศีพิจิกให้ไว้ใจได้เลยว่าเด็กคนนี้หรือว่าลูกหลานเราจะสามารถพาธุรกิจไปได้ในช่วงนี้ในช่วงนี้นะในช่วงนี้นะแต่หลายอย่างนี้ก็อาจจะต้องค่อยๆเช็คค่อยๆเช็คไปจังหวะของคนเรามันมีจังหวะอยู่ นะถ้าจังหวะไม่ดีทําอะไรก็เจ๋งจังหวะไม่ดีทําอะไรก็เกิดอุบัติเหตุจังหวะไม่ดีทาําธุรกิจึก็หมดเงินหมดทองนะแต่ในเรื่องของข่าวดีถามาอาจารย์เทพอาจารย์เทพมีเรื่องของหวยมีเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือเปล่าชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์ก็ก,กลางๆ กฮ้ๆก <c oughs> างๆนะกางๆไม่ต้องจัดหนักเท่าไหร่อ่ะอาจารย์บ้าแบบนี้แล้วกันส่วนในเรื่องของการลงทุนค้าขายชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ในการค้าขายกับชาวต่างชาตินะหรือบางท่านอาจจะทำงานอยู่กับองคอ์กรของฝรั่งอย่างเช่นอย่างเช่นขับแก๊ปฟูดของใครของใครเจ้าของแก๊ปไม่ใช่คนไทยอืมเอาเป็นว่าใครที่กําลังติดต่ออยากทําธุรกิจต่างประเทศอยากย้ายงานทำ,ท,งงทำบริษัทฝรั่งฝรั่งทาบริษัทแขกได้ไหมได้อาจารย์บอกแบบนี้อ่ะ ว่ากัตานตามนี้แล้กันส่วนส่วนในเรื่องของธุรกิจที่เป็นสายดาร์กธุรกิจที่เป็นสายสีเทาไม่ว่าจะเปิดเป็นการเปิดโต๊ะบอลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำคาสิโนโออนไลน์ถามว่าช่วงเนี้ยชาวราศีพิจิก ถ้าไพ่ปรีศาขึ้นมาหรือไพ่เดวิวขึ้นมามันเป็นเรื่องของอะไรอิทธิพลของไพ่ใบนี้จะส่งผลให้ชาวราศีพิจิกที่ทําธุรกิจสายดาร์กที่ทําธุรกิจสีเทาประสบความสําเร็จทําไมจะเดบอาจารย์เทบทําทำไมถึงทำนายสนับสนุนคนที่ทําอะไรผิดกฎหมายมันผิดกฎหมายบ้านเราแค่นั้นเองเพราะอะไเงินมันไม่ได้เข้าไปอยู่ในครังนะแต่ถามว่าถ้าเกิดจะทายตามเนี่ยโอเคหเปล่า อาวนะชาวราศีพิจิกที่ทำธุรกิจสายดาร์กสายเทาอยู่การเงินจะไหลมาเทมาไหลมาเทมาอาจารย์ว่าแบบนี้อะว่าในเรื่องของความรักก่อนชาวราศีพิจิกใครที่โสดอยู่แล้วได้เฝ้าพิษเพ่งเลงแลตรงฝ้าก,กระแจงตะแคงคอยดูตามรูระแบรเฝ้าอย่างนี้นนะ่ะชํเดือชาวราศีพิจิกได้อิทธิพลจากไพ่หนึ่งถ้วยเลิศน,นะเลิศเลิศน,นะ สถ้วยเลยเปล่าเลิศเจ็ดถ้วยนี่ก็เลิศเด็กถือถ้วยนี่ก็เลิศนะตอนนี้อาจารย์กำลังพยากรณ์ที่มันกระทบกันหมดทั้งสิบสองตำแหน่ง่นะอาจารย์หมายควว่าชาวราศีพิจิกกําลังจะได้รับข่าวดีกําลังจะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่หรืออาจจะทายว่าชาวราศีพิจิก กำลังจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ในครัวเรือนอะหลังจากที่เรือนี่ไหวเยอือกเยือกเยือกไหวกันอยู่สองสามปีแล้วไม่ได้ลูกสักทีช่วงนี้ชาวราศีพิจิกจะได้รับข่าวดีว่าอยู่ๆก็ตั้งครรภ์เออเกิดจากอะไรปีไงอะ,อะเกิดจากสิ่งนี้ที่ราคาอะว่ากันแบบนี้แล้วกันสําหรับชาวราศีพิจิกอาจารย์บอกเลยว่าจะได้ของขวัญชิ้นเลอค่ะหรืออาจจะต้องทํานายว่าชาวราศีพิจิกที่กําลังคุยกันอยู่ มามาหาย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 มามาในช่วงนี้เขาเรียกว่ามีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์น่ายักนั่นชาวราศีพิจิกไอ้หนุ่มจากเมืองนอกเมืองนากำลังจะส่งทรัพย์สินมรดกมาให้แต่ให้ระวังว่าถ้าขึ้นต้นด้วยที่รัก ขอให้ขอให้ใช้ความกังวลไว้ก่อนนะที่รักอย่างงู้นที่รักอย่างนี้เดี๋ยวใช้ใจอย่างนี้นะที่รักอันนี้มันเป็นแพลตฟอร์มที่มันสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกจะมีข่าวดีแน่นอนนะแล้วถามว่าหนูจะโดนหลอกหรือเปล่าเจบผู้ชายคนนั้นที่บอกเรียกหนูว่าดาลิงดาลิงหรือว่าเดียนะจะได้รับของขวัญอเลอค่าหมายความว่าจะมีวิธีวิวาจะมีการลั่นระครังขังใหญ่ จะทาให้เส,เสาเรือนี้ไหวเยื้แน่นอนอาจารย์บอกแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ที่เกิดราศีพิจิกอาจารย์หมายความว่าผู้หญิงหรือผู้ชายที่เกิดราศีพิจิกจะเจอคู่ที่ใช่สองถ้วยขึ้นมาเลยแบบนี้นะอาจารย์ว่าแบบนี้อา่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของอของขวัญหรือว่ากิฟท์ที่ได้มาเนี่ยอาจารย์รบอกว่าเป็นของที่เรือค่าของเรือค่าไม่ไว่าจะเป็นแหวนเพชรไม่ไว่าจะเป็นการเงินที่ส่งมาให้ซื้อบ้านนะอาจจะคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง How you? โซโซทำไมถึงโซโซอ่ะหืมร่วงหวยแดกอีรวงซื้อหวยจนหมดไอคาเมลอนรู้สึกว่าสงสารผู้หญิงคนนี้เหลือเกิน How much สี่ล้านพอ่อ ซื้อหวยไปสามล้านอ่ะเหลือไว้แดกขนมสักล้านหนึ่งก็ได้นะกลอยนะเป็นแบบนี้นะไอ้คาไมลรอนจะส่งเงินมาให้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นจะได้ยินข่าวดีหลายๆ,ๆอ่าบางท่านอาจจะอ่ามีลูกศิษย์ลูกหาอาจารเทพเนี่ยดูดวงอาจารย์เทพดูไาจา้รย์เทพผู้ชายเนาเนี่ยมันโอเคหรือเปล่ามันบอกว่ามันจะส่งเพชรมาให้แล้วมันจะมาแต่งกันหนูอาจารย์ก็่ายไปตามตามตำร,ราวันรุ่งขึ้นผู้ชายโทรมาหาแล้วบอกอยากจะแต่างงานกับฉัน ผู้หญิงคนนั้นจากอยู่อพาร์ตเมนต์กลายเป็นเศรษฐีนีไปเลยถามว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้แต่ถามว่าบุญบรารมีที่เขาสร้างคุณงามความดีมามันทําให้เกิดสิ่งนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ไม่ละโมบโลภมากเป็นคนที่เขาเรียกว่า คุยด้วยแล้วสบายใจแต่บางครั้งบางคราวมีความกังุลก็ต้องใช้หมอดูวนะต้องปรึกษาหมอดูแต่ถามว่าผู้ชายที่เขาเจอสุดท้ายผู้หญิงคนนี้สบายไปเลยเพราะอะไรเขาไม่ได้เป็นคนที่อยากได้ของใครอาจารย์ฟังจากทัศนคติของเขาแล้วเขาไม่ได้อยากได้ผัวรวยไม่ได้อยากให้ใครมาเลี้ยงแต่ฉันต้องการคู่ชีวิตแค่นั้นเองแต่สุดท้ายผู้ชายคนนั้นมองออกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ละโมบโลภมากจับแม่งทําเมยทันทีเป็น้หมนะ ไปแบบนี้แล้วอาจารย์สอนในเรื่องของคาแรคเตอร์สักหน่อยหนึ่งการดูในเรื่องของลูกน้องการดูในเรื่องของคู่ครองในระยะยาวต้องดูคาแรคเตอร์ในระยะยาวตราบใดที่ยังไม่มีอะไรมากระทบสภาวะจิตใจอีกมุมหนึ่งคือมุมลบจะไม่เผยออกมาแต่จะไม่ว่าคาแรคเตอร์ที่มันเป็นของตัวเองเลยเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปิดบังได้เพราะอะไรมันเหนื่อยเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดถ้าเขาจะรักก็รักในความที่เราเป็นเราถ้าเขาจะไม่รัก ก็เรื่องท่างแม่งเพราะว่าไม่ใช่ของเราจำไม่ว่าความเหมือนจะดึงดูดกันเสมอเป็นแบบนี้บนโลกใบนี้เป็นแบบนี้เสมอนี่คือความจริงบนโลกใบนี้อย่าน้อยเนื้อต่าใจกับโชคชะตานะแล้วชาลสาีมิจิกในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสขอพรจากใครจากใครเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอหวยเลยลูกขอหวยเลยสามตัวตรงๆไม่ต้องระวังที่หนึ่งก็ได้แต่ขอสาตัวตรงจะได้ทันทีนะแต่ในคําทํานายบอกว่าให้เล่นระดับกลางๆไม่ต้องเล่นแยะ่ะอ่ะว่าแค่นี้แล้วกันอ,อ,อ่ะหลังจากนี้เดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของอะไรชาวราศีพิจิกในเรื่องของตําแหน่งของบ้านชาวราศีพิจิกให้ทําในเรื่องของอะไรทําความสะอาดสาร,ระภูมิให้ทําความสะอาดสารตาสารยายแล้วดูสิว่าบริเวณสารหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาอยู่มีแสง มีแสงสว่างหรือเปล่าอย่าปล่อยให้มืดอะไรที่มืดเป็นที่อยู่ของสัมปเวสีเป็นที่อยู่ของอสุรกายนะเพราะฉะนั้นขอให้มีความสว่างขอให้มีความสะอาดสารพระภูมิควรจะสว่างย4ชั่วโมงอาจารย์ไม่รู้ว่าตำราอื่นพูดยังไงแต่อาจารย์บมา,าว่ามันต้องมีพลังงานดีอยู่ตลอดพลังแสงสว่างคือพลังงานที่สําคัญที่สุดมากๆเงินคือพลังงานความโชคดีคือพลังงาน แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาอยู่คือพลังงานเพราะฉะนั้นต้องให้ความสําคัญตรงนี้แล้วในเรื่องของการจัดบ้านอะไรที่มันลกเลอะเทอะเกะก,กะลองเอามาแยกดูซิว่าอันนี้กับอันนี้อันนี้ทิ้งดีไม่ทิ้งดีอ่ะวางไว้ก่อนทิ้งดีไม่ทิ้งดีไอแน่กูไม่ทิ้งแน่แนเ,เก็บไว้ก่อนมันจะสัมผัสได้แล้วให้เอาสิ่งที่เราไม่เคยแตะต้องมาเลยเอาไปบริจาคมันจะเกิดการไหลเวียนบนโลกใบนี้แล้วสิ่งดีๆจะวิ่งเข้ามาหาเราเพราะอะไรหัวใจเราใหญ่หัวใจเราใหญ่หหญพอเรากล้าให้ เอาแบบนี้อ่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดบ้านการจัดบ้านที่ดีที่สุดแล้วง่ายที่สุดคือการทิ้งให้แยะที่สุดอ่ะแค่นี้แล้วกันอาจารย์ได้สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาในเรื่องของอ่บ้านที่ดินนะอาจารย์มีทีมงานฝีมือระดับอ่ชกกาชกการระดับประเทศนะใครอยากจะใครที่จะเนบหนูเนี่ยลงไปเป็นปีแล้วแม่งไม่มีคนมาซื้อเลยติดต่อมาทางอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทีมงานที่มีฝีมือระดับพระการระดับประเทศเนี่ย ช่วยการจัดการแล้วไปว่ากันเอาเองนี่คืออีกหนึ่งอาชีพที่หลายๆคนอยากจะอยากจะมีอาชีพพิเศษอยากจะเป็นนายหน้าลองพาตัวเองไปศึกษาไปอบรมในในเขาเรียกว่าอะไรสัมมนาอ่ะสัมมนากี่ันเราเนี้ยความรู้หาไปเถอะหาความรู้ไปเถอะมันดีกับตัวเราอ่ะเข้าไปดูซิจันอยากอยากเป็นนายหน้าทําไงเข้าไปดูซิว่าหลักสูตรการเป็นนายหน้าพื้นฐานเป็นยังไงนะแล้วใครที่ขายไม่ออกส่ง ข้อมูลมาทางอาจารย์เอาแค่เบอร์นัไม่ต้องส่งลสงส่งรูปม,มาแล้วก็ไปคุยกับทีมงานที่อาจารย์บอกว่าระดับภาคการระดับประเทศอ่ะแค่นี้แล้วกันส่วนใครที่อยากจะเอาไปโพสต์ให้เอาไปลงที่เทพที่ดินเข้าไปที่ a c e b o o k แล้วพิมพ์คําว่าเทพที่ดินขึ้นเลยขึ้นเลยนะเอาไปลงที่กลุ่มแต่ขอร้องว่าไอ้พวกที่ไลฟ์สดขายอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่ที่จะต้องมาขายอะไรอาจารย์สมวนไว้ให้กับลูกศิษย์ที่ทาเฉพาะ ขายเสื้อผ้าก็จะต้องอยู่โซนหนึ่งขายตูย้ถังกะละมังหม่อาหารมันไม่รวมกันรวมกันไม่ได้นะแล้วที่เว็บไซต์ก็คือเทพที่ดิน com เป็นภาษาฝรั่งนะเอาแค่นี้แล้วกันอแล้วในเรื่องของการทําบุญการทําบุญอาจารย์ก็ได้เปิดบัญชีใครที่อยากจะทําบุญนะเบอร์บัญชีนี้ นะกสิกรไทย120เดี๋ยวอาจารย์จะแปะลิงก์ไว้จะแปะไว้ตรงคอมเมนต์แล้วก็ใครอยากจะทําบุญอาจารย์เป็นสะพานบุญส่งบุญให้กับพวกเราอาจารย์เป็นตัวเชื่อมแล้วก็ส่งให้น้องๆทุกบาททุกสตางค์จะเข้าไปที่มูลนิธิหมดทั้ง100%เนะอ่ะเอาแค่นี้แล้วกันสั้นๆง่ายๆสั้นๆง่ายๆอ่ะอาจารย์ก็เปลี่ยน โลโกช่องจาก17เป็น7 8 9ตามตำรานะช่วงนี้อาจารย์ก็เข้าวัยหนุ่มพอดีเพิ่งเป็นวัยรุ่นเพิ่งเป็นวัยสรุ่นมีอะไรอีกเนี่ยอะแล้วใครที่กําลังคิดว่าชรย์เทพหนูอยากจะมีไรายได้พิเศษอยากจะมีไรายได้พิเศษหนูควรจะทําอะไรดีจะทําอะไรดีทําอยู่ที่บ้านไม่ต้องออกมาตากแดดตากเกลือทําอะไรดีแฮร์รี่ชีน่าแฮร์รี่ชีน่าใครที่มีปัญหาใครที่มีปัญหาในเรื่องของอ่าสภาวะหําที่มัน ตื่นตัวไม่เต็มที่หนึ่งเม็ดก่อนมีกิจจัดเลยจัดเลยของเนี่ยมันจะขึ้นชี้หน้าไม่ได้ชี้หน้าอาจารย์นะมันจะชี้หน้าชี้หน้าคู่ของเราเองมันทำให้ให้สภาวะครอบครัวดีขึ้นนะแฮร์รี่ชี้หน้ากินไปเหอะกินแล้แข็งปึงแข็งปึงแล้วใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วโลก ได้ทั่วโลกนะเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์เทศหนูอยากจะทําธุรกิจอ,นนอันนี้ได้ไหมเนี่ยขายแฮร์รี่ขายยาหัมตั้งหําแข็งเนี่ยได้เปล่าได้เข้าไปที่แฮร์รี่2518เดี๋ยวอาจารย์จะทําให้ชัดกว่านี้ จะปรับใหม่หมดเลยแล้วก็ทําให้มันชัดกว่านี้พวกเราจะได้สื่อสารกันแบบง่ายๆเอาแบบนี้แล้วกันอ่ะก็ถือว่าใครอยากจะซื้อกินซื้อใช้ก็970บาทส่งทั่วโลกทั่วโลกค่าขนส่งตามประเทศจ่ายให้อาจารย์ด้วยส่วนในประเทศไทยส่งฟรีอ่ะแล้วใครที่อยากเปลี่ยนฐานะการเงินวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วได้ผลให้เปลี่ยนมาใช้กระเป๋าสตางค์สูงยาวนะแล้วอาจารย์มีรุ่นใหม่เข้ามาอ่ารุ่นใหม่นี่ของแขนได้มีรุ่นของแขนได้เป็นวันนี้กูเลยกลัวหายกลัวหายของแขนได้นะมีหลายๆท่านบอกว่าจะเทพ อยากกะซื้อให้แม่แต่กลัวแม่ทําหายอ่ะเพราะใบหนึ่งอ่ะสองหมกว่าบาทมันก็ไม่ได้แพงนะแต่ก็เสียได้ถ้ามันหายขึ้นมาตัวนี้ตัวพรีเมียมทําไมอาจารย์ถึงมีความเชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์มากๆอาจารย์ได้พิสูจน์กับตัวเองได้พิสูจน์กับตัวเองใช้เวลา11เดือนในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ทรงยาวจ่ายเงินทั้งหมดของเงินเดือนประมาณ90ซซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาวใช้ 11เดือนได้ผลนะในหนังสือที่เขาเขียนไว้ของคุณคำไพดาเขาบอกว่าถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนฐานะทางการเงินวิธีที่ง่ายที่สุดคือให้เริ่มจากลองเปลี่ยนกระเป๋าสตังค์นะจะไม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเงินกับเราอยู่ที่การปฏิบัติของเราที่มีต่องเงินถ้าใครหาที่อยู่ให้เขาดีๆมีความเคารพกับเงินกับทองเขาจะชวนเพื่อนชวนฝูงชวนญาติพี่น้องมาอยู่ด้วยตัวนี้29,700าแต่มีมะไรมีพิเเษอะไรคล้องแขนได้คล้องแขนได้นี่เลยนะไม่ต้องกลัวหาย แล้วรับประกันกี่ปีรับประกันในเรื่องการตัดเย็บกี่ปี200ปี29,700ส่วนตัวคลาสิก1 9 7 0 0ก็ยังมีอยู่อ่ะว่านแค่นี้แล้วกันในช่วงนี้ก็ถือว่าแล้วทุกใบอาจารย์บอกเลยว่ารับประกันในเรื่องของการตัดเย็บแล้วทุกใบปลุกเสกเรียกขวัญเงินเรียกขวัญทองอ่ะอาจารย์ว่าแค่นี้แล้วกันสั้นๆที่ราคาใคร พูดยาไปวันนี้ไม่นะไม่พูดแล้วเดี๋ยวเวลาหมดไข่โควิดถามว่ากูกลัวป่ะกูบอกเลยตั้งแต่มีโรคนี้มากูไม่เคยกลัวเลยกูไม่เคยกลัวกูผ่านความเป็นความตายมาแย่เลยไข่เด็กๆกูก็มาละเลียแดกไข้ป่าแหละเออ กูอยู่บ้านนอกอยู่ร้านนะกูเป็นเด็กบ้านนอกเจ็ดสามห้าเจ็ดสามห้าเออกูเป็นเด็กบ้านนอกไอ้เฮีย้ยแต่กูไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะเลี้ยงหมูยายเลี้ยงหมูแล้วก็เปิดร้านขายของชำเนี่ยร้านโชห่ว,หวยเออหางค์ตั้งแต่เด็กกูวะกูขายได้กูก็หย่อนได้ถุนเออหย่อนได้ถุนขโมยตังค์ยายตอนนี้ยายไม่ยายก็ยังจับกูไม่ได้ จะห้าสิบปีแล้วยายก็ยังจับกูไม่ได้ว่ากูขโมยบัวตันขโมยฮอนไปขายอืมถ้ารู้ก็คือรู้จากคลิปคลิปนี่แหละอไม่ดีหรอกแต่กูก็ทําไปตามภาษาเด็กออยากมีตังค์บ้านกูขายของจะถามว่ากูถ้าเกิดกูขโมยตังค์ยายแล้วไปซื้อขนมยายยายกูไม่ถีบไาไว้ไขรยายก็จับได้ถือว่ากูขโมยตังค์กูก็เอาตังค์เนี่ยไปซื้อไปซื้อร้านอื่นซิเอาเท่านี้แล้วกันในไข่ ไม่ต้องทําตามกูนะมันไม่ดีหลายๆท่านที่ได้กระเป๋าสตางค์สั่งรวยไปแล้วบอกว่าอาจารเทพอาจารย์เทพมึงไม่มีเป็นเซตเดรอเป็นเซตอะอาจารย์จัดมาแล้วจัดมาแล้วสีม่วงสีราชินีที่ราคากระเป๋าถือกระเป๋าถือที่ราคาโอ้โหแมชชิ่นกันโอ้โหมันเข้าอย่างกับป,ปีกับคุยที่ราคามันสวยงาม มันสวยงามเลิศเลยนะหลายๆท่านบอกว่าจันเทพอยากได้กระเป๋าถือที่มันเป็นเป็นเป็นเ,นเ,นเซ็ตได้ไหมนี่อาจารย์ก็เลยจัดมารุ่นเรนเอเล็กซานเดอร์เรนเอเล็กซานเดอร์หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยที่ราคาสีเขียวนาคาสีเขียวนาคีสีเขียวพญานาคอ่าสวยทุกใบที่ราคา สวยทุกใบเลิ่นเลยทุกใบอ่ะถ้าช่วงนี้ไม่ไม,ไม่ไม่ทำมาค้าขายก็ไม่มีแดกนะครับที่ราคาที่ราคาสีส้มโอ้แมงสวยอย่างนางงามจักรวาลน,นางงามจักรวาลที่ราคาแล้วนายช่างที่เย็บกระเป๋าเป็นงานหัตกรรมนายช่างระดับประเทศนะขออาจารย์เนี่ยนายช่างชั้นสูงเลยคัดมาแบบฝีมือท็อปๆของประเทศมาเย็บกระเป๋าดีๆให้พวกเราใช้รับประกัน100ปี รับอาการการเย็ดการการเย็ดหนึ่งร้อยปีที่ราคาหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยอ้าวเอาเท่านี้แล้วกัน